ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MasterPeet Challenge และวันนี้นะคะ
เฮ้
เป็นหมวดทายชื่อกลุ่มดาว ข้อที่หนึ่งค่ะ
อ่า
กลุ่มดาวนี้ค่ะ ชื่อพยางค์เดียว
อ่า
มันคือคำแบบการเปิดห่อ unpack unbox เขาเรียกว่าอะไรคะ
ดาว
ดาวตก
ดาวแกะ
ถูกต้อง
เดี๋ยว
เราทำกล่องมันตกไง
แกะเอา อ๋อ
เราก็ unbox ได้ไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันเปิดหล่นแล้วเปิด
อ๋อ โอเค
เอออย่างเงี้ย
โอเค
ให้คะแนนดีไหม ข้อที่สองค่ะ
ค่ะ
กลุ่มดาวนี้ค่ะ สามพยางค์ bird ในทะเล
นกอินทรี
ถูกต้องกลุ่มดาวนกอินทรี
โอ้ยกุมารดังไปเปล่านั่นน่ะ
ต่อไปค่ะ กลุ่มดาวนี้ค่ะ กลุ่มดาวสุนัขตัวโต
หมาบิ๊กหมาใหญ่หมา
มาใหญ่
ถูกต้องหมาใหญ่หมาใหญ่ถูกต่อไปนะคะ กลุ่มดาวนี้ค่ะ เป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งของชามใส่ข้าว
จานเหรอ
ถ้วย
ถูกต้องกลุ่มดาวถ้วยค่ะ
อยู่หนังสือเล่มไหนอะขอดูหน่อย
กลุ่มดาวต่อไปนะคะ กลุ่มดาวนี้ค่ะ เป็นชื่อมนุษย์ครึ่งเทพของกรีก แข็งแรงมากมีกำลังมหาศาลเลย
เฮอร์คิวลิส
ถูกต้อง พี่กำลังจะคิดออกแต่พี่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวละ
แต่พี่พี่พีทแซงนะฮะ ต่อไปค่ะ กลุ่มดาวนี้ค่ะ พยางค์แรกคือชื่อดอกไม้ใช้ไหว้ครูตามด้วยชื่อผู้ชายที่เรียกหลังจากศึก
เข็มทิศ
ถูกต้อง ต่อไปนะคะมีสองพยางค์ค่ะ
อืม
พยางค์แรกเป็นชื่อเรียกของพฤติกรรมการไม่ทานเนื้อสัตว์ และพยางค์ที่สองเป็นคำราชาศัพท์ของมือ
มังกร
เอ้ย เกี่ยวดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กรเขาเรียกว่ามือไง
อ๋อเหรออ๋อนี่คือกรเหรอ
กร
ต่อไปค่ะ กลุ่มดาวนี้มีสองพยางค์
อืม
คำแรกอะฮะ เป็นคำนำหน้าใช้เรียกผู้ชาย ตามด้วยอาชีพส่องสัตว์ล่าสัตว์ชำนาญเรื่องป่า
นายพราน
พี่พีแค่แค่ไม่ตอบอะ ต่อไปค่ะ กลุ่มดาวนี้โหยง่ายมากเลยระวังนะฮะ ต้องใช้ความเร็วเลย
อืม
มีสองพยางค์
อืม
เจ้าป่าสัตว์พระเอกในไลออนคิง
สิงโต
สิงโต
ถูกต้อ
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
ง อันนี้ได้ด้วยกัน สุดท้ายเลยค่ะ กลุ่มดาวนี้นะคะสองพยางค์
อืม
พยางค์แรกทายาทของพ่อแม่และตามด้วยสิ่งที่ครูต้องทำทุกวัน
ลูกตี
สอน ลูกศร
ลูกสอน ลูกตี
กลุ่มดาวลูกศร ไม่น่าเชื่อค่ะ พี่มิ้นชนะไปด้วยคะแนนเจ็ดต่อสี่ค่ะ และนี่คือ MasterPeet Challenge
ฮัลโหล